กัญชิกทายิกาวิมาน ว่าด้วยผลบุญที่ทำให้ไปเกิดในกัญชิกทายิกาวิมาน พระโมคคัลลานเถระถามนางเทพธิดาตนหนึ่งว่า
ดูกระแม่เทพธิดา ท่านมีวรรณะงามยิ่งนัก มีรัศมีส่องสว่างไสวไปทั่วทุกทิศ สถิตอยู่เหมือนดาวประกายพฤกษ์ เพราะบุญกรรมอะไร ท่านจึงมีวรรณะงามเช่นนี้ และมีรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศ เพราะบุญกรรมอะไร
นางเทพธิดานั้น อันพระมหาโมคคัลลานะเถระถามแล้ว มีความปลาบปลื้มใจ ได้ตอบปัญหาแห่งผลกรรมที่ถูกถามนั้นว่า
เมื่อชาติก่อน ฉันเกิดเป็นมนุษย์ มีจิตเลื่อมใส ได้ถวายน้ำข้าวอันปรุงด้วยพริก และใส่น้ำมันอันเจียวแล้ว และปรุงด้วยดีปลี กระเทียม ขิง ข่า กระชาย แด่พระพุทธเจ้าผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ ซึ่งประทับอยู่ณพระนครอันทกวินทะ ดิฉันจึงได้เสวยทิพยสมบัติเช่นนี้ นางแก้วผู้งดงามทั่วสรรพาง สามีไม่จืดจางในการมองชม ได้รับอภิเษกเป็นเอกอัครมเหสี ของพระเจ้าจักรพรรดิราช ก็ยังไม่เทียบเท่าเสี้ยวที่สิบหก แห่งการถวายน้ำข้าวนั้น ทองคำแท่งตั้งร้อยแท่ง ม้าอัสดรร้อยม้า รถอันเทียมด้วยม้าอัสดรร้อยคัน นางราชกัญญา อันประดับประดาด้วยแก้วมุกดาแก้วมณี และกุณฑลประมาณตั้งแสน ก็ยังไม่เทียบเท่าเสี้ยวที่สิบหก แห่งการถวายน้ำข้าวนั้น คชสารตัวประเสริฐ อันเกิดแต่ป่าหิมพานต์ เป็นตระกูลคชสารมาตังคะ มีงาอันงอนงามดุจงอนรถ มีสายรัดแล้วด้วยทองคำ ร้อยเชือก ก็ยังไม่เทียบเท่าเสี้ยวที่สิบหก แห่งการถวายน้ำข้าวนั้น ถึงแม้พระเจ้าจักรพรรดิผู้ได้เสวยราชสมบัติเป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่ ก็ยังไม่เทียบเท่าเสี้ยวที่สิบหก แห่งการถวายน้ำข้าวนั้น
จบกัญชิกทายิกาวิมาน